สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่วง CMK สอนภาษาไทยอีกแล้ว นะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อแนวทางการอ่านพิจารณาเนื้อหาและกลวิธีในวรรณคดีนั่นเอง หวังว่าจะช่วยให้เพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่กำลังงงอยู่ ไป
CallmeKhao.
เรามารู้จักกันดีกว่าว่า วรรณกรรมเนี่ยคืออะไร ในนี้เขาบอกว่าวรรณกรรมคือคำที่ใช้แพร่หลายในสมัยหลังก็คือสมัยปัจจุบันเนี่ย ใช้แทนคำว่าวรรณคดี ซึ่งหมายถึงบทประพันธ์ บางคนจะงงอ้าวแล้วมันคือยังไง จากรูปที่ให้มานะครับ พวกนี้จะเป็นวรรณกรรม แบบว่าไม่ได้เป็นร้อยกองนะครับ เป็นแบบว่าเป็นร้อยแก้วให้อ่านหมดเลย ภาพ ติดตูเจ้าชายน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วรรณกรรมเลยเป็นแบบนี้ โอ้ วรรณกรรมก็เลยเป็น งานเขียน ทั้งหมด งานเขียนทั่วไป นะครับ เป็นการเขียนขึ้น แบบไม่จำกัดรูปแบบ รูปแบบในที่นี้ก็คือ ประเภทหรือจุดมุ่งหมายของการเขียนไม่ได้จำกัด เนี่ยคือวรรณกรรม แต่ถ้าวรรณกรรมที่แต่งดี มีการประกอบศิลปะที่แบบว่ามีการเรียบเรียง ที่เราได้เรียนไปในเรื่องที่แล้วกันใช้ภาษาให้งดงามครับ ที่เราเรียกกันว่าวรรณศิลป์วรรณกรรม เรื่องเนี้ย ที่มีการแต่งแบบวันที่มีการใช้วรรณศิลป์เนี่ยก็จะเป็น วรรณกรรมนั้นจะจัดเป็นวรรณคดีครับนะเราก็ไปดูวรรณคดีกันต่อวรรณคดีเป็นยังไง วรรณคดี คำว่าวันเฉยๆนะ หรือวรรณะน่ะ ก็คือ เป็นคำบาลีสันสกฤตเป็นคำสันสกฤต แปลว่าหนังสือ ส่วนคำว่า คดี มันเป็นคำเดียวกันกับคำว่าคติ คติก็ สันสกฤตเหมือนกันคือแปลว่าเรื่อง นะครับ พอเอามารวมกันวรรณคดีเนี่ย คำนี้นะคำนี้ ก็จะมาเป็นตัวนี้ เรื่อง ที่ แต่ง เป็นหนังสือ พอเรารู้แล้วว่าวรรณคดีคือเรื่องที่แต่งเป็นหนังสือ แล้วมันต่างจากวรรณกรรมยังไง ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับปี 2525 ให้คำจำกัดความไว้ว่า หนังสือ ที่ได้รับการยกย่องว่ามีคุณค่าทางด้านอารมณ์และความรู้สึกให้แก่ผู้อ่านหรือผู้ฟัง คุณค่าตรงนี้ก็คือวรรณศิลป์และได้รับการยกย่องสืบต่อกันมีเรื่องอะไรอย่าง สังทองอย่างพวกนี้นะครับขุนช้างขุนแผนราชาธิราชอีเหนาอย่างนะจัดเป็นวรรณคดี เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเมื่อกี้วรรณคดีกับวรรณกรรมต่างกันยังไงวรรณกรรมคือ งานเขียนทั่วๆไปเราจะเขียนอย่างตัวโอ๊ตเองอย่างนี้จะเขียนขึ้นเองก็ได้ถ้าเขียนขึ้นเมื่อไหร่ก็จะเป็นวรรณกรรม พอมีการ ใช้ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี มีศิลปะให้คุณค่าแก่ผู้อ่านอย่างนี้ก็จะโดนยกย่องเป็นวรรณคดีขึ้นมานะครับวรรณคดีไม่ใช่จะต้องเป็นเพียงแต่ว่า เป็น บทร้อยกรองนะครับวรรณคดีคือวรรณกรรมที่ได้รับการยกย่องก็ได้แต่วรรณกรรมคือวรรณกรรมที่ งานเขียนทั่วๆไปทุกอย่างนะครับไม่ได้จำกัดรูปแบบ เรามาดูรูปแบบที่เราจะพูดถึงเมื่อกี้กันดีกว่า ประเภทของวรรณคดี แบ่งตามเกณฑ์ต่างๆได้3อัน ก็จะมีอันแรกก็คือแบ่งตามจุดมุ่งหมาย อันนี้ดูอันแรกนะครับและอันแรกก็จะยิบย่อยลงมาอีก2อัน ในการแบ่งตามจุดมุ่งหมายก็จะแบ่งเป็นอีก2อันก็คือ สารคดีและบันเทิงคดีสารคดีคือ มุ่งให้ความรู้หรือความคิดเห็นก็คือ แสดงมุ่งให้ความเข้าใจ มุ่งให้สาระ กับผู้อ่านนะครับใช้สติปัญญามากกว่าความสนุกก็คือเน้นเนื้อหา นะครับในส่วนของสารคดี แล้วมาที่บันเทิงคดีกันบ้างบันเทิงคดีคืองานเขียนที่สร้างสรรค์จากจินตนาการ มิได้ให้ความรู้อย่างเดียว แต่มุ่งให้ความเพลิดเพลินด้วยนะ เป็นหลัก วรรณคดีประเภทบันเทิงคดีน่ะ มีรูปแบบดังนี้ บทมหรสพอันนี้คือตัวอย่างนะครับแต่งขึ้น เป็นมหรสพต่างๆบทละครบทโขนบทพากย์ เรื่องเล่า เป็นเรื่องเล่าประเภทนิทานนิยาย มีตัวละคร มีเหตุการณ์นะครับจะแต่งเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรองก็ได้นะอย่างเช่นเรื่องที่กำลังจะพูดถึงก็คือลิลิตพระลอขุนช้างขุนแผนมัตนพาธา คือบันเทิงคดี มาที่บทพรรณนาเป็นการลำพึงลำพันแสดงอารมณ์เช่นนิราศต่างๆนี่นะครับ เรารู้จักไปแล้วว่า เกณฑ์แรกคือแบ่งตามจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายคือ สารคดีก็คือเน้นเนื้อหาบันเทิงคดีคือเน้นให้ความสนุกเพลิดเพลิน ถ้าเราจะนึกถึงเราก็นึกถึงนิทานอย่างนี้ ให้ความสนุกเพลิดเพลิน แต่มีข้อคิดทิ้งท้ายอีกนะครับ ก็คือเป็นแทรกเนื้อหา มาอันที่สองเมื่อกี้เป็นจุดมุ่งหมายแล้ว อันที่สองคือลักษณะการแต่ง ลักษณะการแต่งก็จะเป็นร้อยแก้วกับร้อยกรองนะ มาที่ร้อยแก้วกันก่อน ร้อยแก้วก็คือภาษาพูดธรรมดานี่แหละ แต่ ใช้เป็นการพิมพ์หรือเขียนเอาโดย มีความไพเราะ นะครับ ด้านเสียงและความหมาย แบบว่ามีการสรรคำมาแล้ว แล้วเราก็มาเรียบเรียงคำจากใน part ที่แล้วที่เราเรียนการใช้ภาษาให้งดงามไป มาที่ร้อยกรองกันก็จะเป็น เดี๋ยวแยกสีก่อน ก็จะเป็น ต้องตรงตามฉันทลักษณ์ครับ เพราะว่าร้อยกรองเนี่ย มันจะมีหลายชนิด โคลงฉันท์กาพย์กลอนร่าย และในโคลงฉันท์กาพย์กลอนร่ายเนี่ยก็จะแบ่งยิบย่อยไปอีก ก็จะต้องตรงตามฉันทลักษณ์ที่บังคับของอันนั้นนะครับ อย่าง จำนวนคำ จำนวนวรรค จำนวนบท จำนวนบาท กี่คำกรอย่างเงี้ย ก็จะมีสัมภาษณ์ คำเอกคำโท ใช้อะไรแทนได้คำตายแทนคำไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำครุระหุ หรือ คำอื่นๆ อาจเรียกว่าคำประพันธ์ ร้อยกรองเนี่ยจะเรียกว่าคำประพันธ์ หรือกาพย์กลอนก็ได้ หรือกวีนิพนธ์ก็ได้ ร้อยกรองแต่งเป็นโคลงกลอนร่ายกาพย์และก็ฉันท์นั่นเองนะ ก็คือมี5ชนิดนะ ในภาษาไทยคำประพันธ์ มี5ชนิด เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะเจาะลึก ในแต่ละชนิดละกัน เมื่อกี้เรารู้ไปแล้ว มีแต่งจุดตามจุดมุ่งหมาย แต่งตามลักษณะที่แต่งก็คือร้อยแก้วร้อยกรอง มาดูแต่งตามลักษณะการบันทึกบ้าง ก็คือวรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ย มีมานานตั้งแต่เรายังไม่เกิดด้วยซ้ำใช่ไหม แน่นอนว่าอ้าวมันจะสืบต่อมาจนถึงรุ่นเราคงอยู่ได้ยังไง ก็จะเป็น แบบบันทึกแบบ ลายลักษณ์อักษรกับไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ วรรณคดีที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือวรรณคดีที่บันทึกไว้เป็นตัวหนังสือ ไว้เป็นหนังสือหรือตัวเขียนตัวหนังสือตัวพิมพ์ก็ได้ เราก็จะเข้าใจแหละพวกหนังสือ ต่อมาวรรณคดีที่ไม่ได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรล่ะจะเรียกว่าอะไร มันคือวรรณคดีที่บอกเล่าจดจำสืบต่อกันมา หรือเรียกอย่างว่าวรรณคดีมุขปาฐะนะครับ มุขปาฐะก็คือปากต่อปาก เช่น เพลงพื้นบ้าน บทเฮกล่อม นิทานพื้นบ้าน ปริศนาคำทายพวกนะครับ แต่ในเรื่องนั้นเราจะเน้นเกี่ยวกับ สารคดีและบันเทิงคดีก็คือจุดมุ่งหมายในการแต่ง เรามาดูการพิจารณากัน การพิจารณาสารคดีก็คืออย่างแรกเลยต้องอ่านให้ละเอียดเพื่อความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมด อันเนี้ยดูเผินๆอาจจะจำไปทำไม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันในตัวข้อสอบนะครับว่า ถ้าเขาถามมาอย่างเนี้ยเราจะเอาอะไรมาวิเคราะห์ อย่างที่สองก็คือวิเคราะห์รายละเอียดของเนื้อหา อย่างที่สามก็คือ ประเด็นสำคัญของเรื่องที่เขาต้องการผู้แต่งต้องการนำเสนอของให้กับผู้อ่านได้เข้าใจเนี่ยคืออะไร อะไรคือประเด็นสำคัญ วิเคราะห์จุดมุ่งหมายของผู้เขียน คืออะไร ศิลปะในการประพันธ์เนี่ยผู้แต่งมีวิธีเขียนอย่างไร สามารถโน้มน้าวใจให้ผู้อ่านคล้อยตามได้ไหมแบบว่าร้องไห้จากการอ่านอินที่เรียกว่าอินกับเนื้อหาในส่วนตรงนั้นนะครับ ก็อันนี้คือสารคดี มาดูบันเทิงคดีกันบ้าง บันเทิงคดีก็จะมีเยอะขึ้นมาหน่อย จะมีเนื้อหา มีโครงเรื่อง มีตัวละคร มีฉาก มีบทพูด มีแก่น มาที่เนื้อเรื่องก่อน อันนี้เป็นบันเทิงคดีแล้วนะครับ บันเทิงคดีคือเน้น ความเพลิดเพลิน แต่มีข้อคิด มีแทรกความรู้นิดหน่อย เนื้อเรื่อง ก็จะมี ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร รู้ว่าต้นเป็นยังไงจบเป็นยังไง เปลี่ยนสีหน่อยเดี๋ยวซ้ำ โครงเรื่องคือลำดับและทิศทาง โครงเรื่องก็คือกรอบของเรื่องว่าขอบเขตแค่ไหนนะครับ โครงเรื่องเนี่ยมักจะเป็นประมาณถ้าเทียบกับ ให้เห็นภาพก็คือสารบัญโครงเรื่องคือสารบัญ ว่าตอนต่อไปเป็นยังไง แบบว่าบทที่1บทที่2บทที่3นี่นะครับชื่ออะไรต่อไป โครงเรื่องมักจะ เป็นการขัดแย้งระหว่าง ตัวละครสองฝ่าย เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีอะไรต่อไป ตัวละครก็คือบทบาท ตัวละครเนี่ย ถ้าจะแต่งให้รู้สึกมีมิติก็ต้องมีนิสัยใช่ไหมครับที่แตกต่างกันส่งผลให้เนื้อเรื่องแตกต่างกันและก็ให้ความเข้มข้นหรือความน่าติดตามเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีกด้วย ฉากท้องเรื่องเป็นสิ่งที่ สำคัญเหมือนกันเพราะว่าหากฉากแต่งงานมาอยู่ในห้องน้ำเนี่ยก็ไม่เหมาะสมถูกไหมก็ต้องมีฉากหรือบรรยายฉากให้รู้สึกเข้ากับ การกระทำนะครับก็คือฉากเนี่ยก็ ต้องมีความสมจริงนะต้องสอดคล้องกับเนื้อหา มาที่บทเจรจากันบ้างสารคดีเนี่ยจะไม่มีบทเจรจาเพราะว่า เน้นความรู้แต่บันเทิงคดีเนี่ย ถ้ายิ่งเป็นพวกนิทานหรือนวนิยายนะครับ ก็จะมีบทพูดของตัวละครนะครับทำให้ผู้อ่านเนี่ยวิเคราะห์ตัวละครได้ว่าตัวนี้มีพฤติกรรมและลักษณะนิสัยเป็นยังไง โดยอาศัยการอ่านดูจากลักษณะคำพูดนะครับ มาที่แก่นเรื่องแก่นเรื่องเนี่ยคือแนวคิดของเรื่อง เป็นแกนหลักในการดำเนินเรื่องว่าเรื่องนี้ต้องการนำเสนออะไร โดยผู้แต่งเนี่ย เป็นคนเขียนเป็นคนคิดขึ้นว่าต้องการนำเสนอไปในทิศทางไหน นะครับ อันนี้ก็คือบันเทิงคดี เราลองมาทำแบบฝึกหัดก่อนที่จะไปทำแนวข้อสอบกันบ้างครับ วรรณคดีประเภทใดมุ่งสาระมากกว่าความเพลิดเพลิน อันนี้ก็ตอบได้ว่า สาระ มากกว่าความเพลิดเพลิน มากกว่าก็คือไม่เอาอ่ะ ก็คือสารคดี เรื่องสั้นนวนิยาย นิยาย นิทานจัดเป็นวรรณคดีประเภทใด ตรงนี้อาจจะเป็นวรรณกรรมประเภทใดหรือวรรณกรรมและวรรณคดีประเภทใดก็ได้นะครับ ก็คือ บันเทิงคดี ต่อมาวรรณคดีที่ไม่ได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไร เมื่อกี้บอกไปแล้วปากต่อปาก ปากต่อปากก็คือ วรรณคดี มุขปาฐะ ปากต่อปากนั่นเอง สิ่งที่ผู้แต่งต้องการนำเสนอในบันเทิงคดีคือ แก่น เรื่อง นั่นเอง คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้รับความรู้เพิ่มขึ้น คลิปหน้าจะเป็นแนวข้อสอบ อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หลังจากเรียนเสร็จแล้ว ก็ทำข้อสอบรอไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วคลิปหน้าจะมาเฉลยกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ